และตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอตะกั่วทุ่งนะคะอำเภอนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายมากๆนะคะ รวมถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่แสนจะเรียบง่ายนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารอร่อยๆแล้วก็มีสินค้าของชุมชนนะคะ ที่โดดเด่นขึ้นชื่อไม่แพ้ใคร แต่ว่าจะมีอะไรบ้างตามลูกแก้วมาเลยค่ะ
และที่นี่นะคะคือท่าเรือข้ามฟากไปยังบ้านสามช่องเหนือ ชุมชนในเกาะเล็กๆ ที่มีวิถีชีวิตเรียบง่ายและใกล้ชิดธรรมชาติ และวิถีชาวประมงแบบดั้งเดิม เราข้ามไปดูดีกว่าค่ะว่าที่นี่เขามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง สินค้าหลากหลายชนิดที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนสามช่องเหนือ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งเสียบ ปูนิ่มทอดกระเทียม สินค้าจากผ้ามัดย้อม หรือเรือหัวโทง เรือมาด ของที่ระลึกประจำชุมชน รวมไปถึงสินค้าอีกหลากหลายชนิด และหนึ่งในนั้นก็คือกะปิ
นี่นะคะคุณผู้ชมกว่าจะได้เป็นกะปิของมะมะที่สามช่องเหนือนี่ก็เรียกได้ว่าแบบโอ้โหปาดเหงื่อเหนื่อยกันเลยเหมือนกันนะคะเนี่ยแต่เรื่องรสชาติเนี่ยรับรองว่าอื้อหือดีมากชูนิ้วให้เลยนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขามาแล้วเขาซื้อกันเยอะมากเลยนะคะ อยากให้แวะมาที่ศูนย์สาธิตเราก็จะได้ซื้อกะปิติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไป ใช่ค่ะ อันนี้ถูกแล้วไหมคะมามา
วิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวสามช่องเหนือ เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวแวะเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่กัน ทั้งประมงพื้นบ้าน การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆ ระบบนิเวศป่าชายเลนที่ชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์ เรียกได้ว่ามาที่นี่เนี่ยเต็มอิ่มจริงๆค่ะ แต่ตะกั่วทุ่งก็ใช่ว่าจะมีดีแค่ชุมชนสามช่องเหนือนะคะ ที่นี่ก็ยังมีหลาดลองแล ตลาดขายของพื้นบ้านที่สร้างชื่อให้กับชาวบ้านชุมชนบ้านบางนุตั้งอยู่ด้วย ซึ่งหลาดลองแลเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวมากมายทุกๆวันอาทิตย์ สร้างความครึกครื้นและรอยยิ้มให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี แต่ที่นี่ก็ไม่ได้มีดีแค่ตลาดลองแลเท่านั้น ที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งผลิตเมลอนอินทรีย์คุณภาพดีสำหรับนักท่องเที่ยวอีกด้วย
และนี่นะคะก็คือแปลงเมลอนอินทรีย์นะคะของชุมชนบ้านบางนุนั่นเองค่ะ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ นอกจากจะเป็นเมลอนอินทรีย์หรือว่าออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ พอเขาโตเต็มที่เนี่ยคือใช้เวลาประมาณ สาม เดือนนะคะ คือตอนนี้ก็น่าจะประมาณสักเดือนครึ่งอ่ะครึ่งทางแล้ว เขาก็จะสามารถที่จะแบบโตได้เต็มที่นะคะ อาจจะสัก สาม โลเนี่ยขายได้เกือบ สามพัน บาทเลยนะคะ คือบางลูกก็พัน สองพัน สามพัน อย่างเงี้ย ถือว่าราคาสูงเลยทีเดียวแหละ เพราะเขาคือออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อันนี้ อือหือ ไม่ธรรมดานี่ค่ะ ของไทยเราเอง
และไม่ใกล้ไม่ไกลชุมชนบ้านบางนูนะคะ ก็จะมีชุมชนบ้านนากลาง ที่มีวิถีชีวิตที่ใกล้เคียงกัน สินค้าโอท็อปหลากหลายชนิดมีความน่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ เช่นน้ำพริกเห็ดนางฟ้าที่เพาะเห็ดเองทำน้ำพริกเอง รสชาติเนี่ยต้องยกนิ้วให้เลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีข้าวเกรียบเห็ดนางฟ้า เอาไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวที่นี่ อีกทั้งการแสดงพื้นบ้านที่เป็นการแสดงที่ชาวบ้านตั้งใจจัดขึ้นเพื่อเป็นการสะท้อนถึงวัฒนธรรมในอดีตที่มีความสวยมากเลยทีเดียวค่ะ
และตอนนี้นะคะลูกแก้วก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ภูตานนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนบ้านหานบัวนะคะ ที่นี่ก็เป็นแหล่งรวมสินค้าโอท็อปนะคะ ผลิตภัณฑ์จากชุมชนนี้เองเลยนะคะ สินค้าที่โดดเด่นของที่นี่นะคะ ก็มีมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากไม้ตาลนะคะถ่านดูดซับกลิ่นกะปิโบราณสูตรที่นี่เลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นยังไงตามลูกแก้วมาค่ะ ก็ถือว่ามีความหลากหลายดีมากเลยนะคะสำหรับอำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงาเนี่ยมีทั้งการท่องเที่ยวเชิงทะเล เกษตรกรรมวิถีชาวบ้านนะคะ อาหารอร่อยอร่อยมีตลาด แล้วก็สินค้าชาวบ้านให้เลือกซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลูกแก้วในฐานะที่เป็นลูกหลานชาวตะกั่วทุ่งนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวตะกั่วทุ่งกันเยอะๆเลยนะคะ นึกถึงการท่องเที่ยวนึกถึงตะกั่วทุ่งค่ะ